ว่าไงจ๊ะเพื่อนสาว กำลังเช็คภาวะตลาดเตรียมข้อมูลให้ลูกค้าอยู่หรอ
อืมแต่เสาร์นี้ที่นัดกันไว้อะไม่ว่างแล้วนะ ต้องไปอบรมต่ออายุใบอนุญาตที่ เอช อาร์ บริษัทแจ้งเตือนมา
ใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุน ไอ ซี ใช่ไหม ฉันอ่ะเพิ่งเช็คมายังขาดอีกหกชั่วโมงแน่ ก็เป็นฟรีแลนซ์อ่ะเนาะ ไม่มีใครคอยช่วยเตือน ก็เลยต้องมีตัวช่วยซะหน่อย นี่ไง Prof. Link Application
ฉันก็เหมือนกันไม่ได้เป็น ไอ ซี มาก็สองปีแล้วเนี่ยแต่ว่าอยากเก็บใบอนุญาตเอาไว้ไงเผื่อกลับไปเป็น ไอ ซี อีก
อ้าวนี่ก็ใช้เหมือนกันเหรอ ทำไมฉันไม่รู้อยู่คนเดียวเนี่ย
เธอก็เหมือนกันนะปอ ถึงแม้ว่าจะมีคนคอยเตือนก็อย่าพลาด เพราะว่าแอปเนี้ยช่วยเธอมากกว่าที่เธอคิด
ใช่ในระบบจะบอกเลยนะว่ามีหลักสูตรที่ต้องอบรมด้านใดบ้างอย่างปีเนี่ยอย่าลืมอบรม อี เอส จี สามชั่วโมงด้วยดูได้ที่หน้าสถานะอบรมต่ออายุใบอนุญาตตรงนี้เลย
โหยจริงด้วยอ่ะ
แล้วก็แอปเนี่ยมีแจ้งเตือนเรื่องขึ้นทะเบียนต่ออายุด้วยนะสำคัญมากคืออบรมครบแล้วแล้วไปขึ้นทะเบียนได้ช่วงไหนเนี่ยถ้าลืมอ่ะจบเลยนะ
เหมาะกับคนที่เป็นผู้ถือใบอนุญาตมากๆ มีแอปนี้แอปเดียว ตอบโจทย์ทุกปัญหา เปรี้ยวสุดพูดเลย
โหลดเลยดีกว่า ทีนี้นะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการอบรมต่ออายุหรือสถานะใบอนุญาตของตัวเอง ก็เปิดดูได้เลย
เนี่ยแหล่งรวมประวัติการอบรมและใบเซอร์ของเราเลยนะ
เอ้ย มี e-learning ให้เรียนฟรีด้วยอะหลายหลักสูตรเลย
ต้องมีนะคะ Prof. Link Application แอปดีๆ เพื่อนซีผู้ถือใบอนุญาตไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ